大家好，今天我们来学一个汉语句子。今天的句子是：我想去一家比较安静的餐厅。我想去一家比较安静的餐厅。我们来一起读吧。我想去一家比较安静的餐厅。我想去一家比较安静的餐厅。我想去一家比较安静的餐厅。我们来看它的意思。ความหมายของเขาก็คือคำว่า ฉันอยากไปร้านอาหารที่ค่อนข้างเงียบ ฉันอยากไปร้านอาหารที่ค่อนข้างเงียบ 我想去一家比较安静的餐厅。我们来看生词，第一个生词，我，我。第二个，想，想。第三个，去，去。第四个，一。第五，家，家แปลว่าบ้าน แต่ถ้าเป็นลักษณะนามจะแปลว่าร้าน เช่น一家餐厅ร้านอาหารหนึ่งร้าน一家商店ร้านค้าหนึ่งร้านนะครับนี่เพราะนั้น一家比较安静的餐厅ก็คือร้านอาหารที่เป็นร้านเงียบๆค่อนข้างเงียบ第六个比较比较แปลว่าค่อนข้างครับ你比较你比较好ก็เธอคือค่อนข้างเธอเป็นคนค่อนข้างดี第七个安静安静安静แปลว่าเงียบนะครับ第八个的แปลว่าของหรือแปลว่าที่ก็ได้ครับ เป็นคำขยาย安静的餐厅ก็คือร้านค้าที่เงียบๆ 九餐厅餐厅。我们来再读一遍。我想去一家比较安静的餐厅。你们都学会了吗？ครับก็จะขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับคอร์สเรียนจีนออนไลน์ครับ สามารถเรียนจีนได้ด้วยตัวเองโดยการสแกน QR code ในหนังสือในเล่มนะครับ แล้วก็จะสามารถเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ได้จากการสแกน QR code สามารถฝึกฟังอ่านนะครับ แล้วก็ฝึกพูดได้ตามเสียงที่ได้ยินครับ มี QR code ที่สามารถฟังเสียงได้เป็นทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษครับ ในเล่มจะมีคำแปลภาษาไทยให้เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจครับ ราคาเล่มละ 395 บาทครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไป 谢谢大家，再见。